สวัสดีครับ มื้อนี้ไปย่างเขียงเนื้อนะครับ ได้ซี่โครงงามๆมาซี่โครงหนึ่งนะครับผมอ่า ก็จะจัดมาเลยครับให้เพิ่นสับให้เป็นชิ้นพอประมาณนะครับแล้วผมก็จะนำมาล้างทำความสะอาดเก็บรายละเอียดมาเอาแร่พวกพังผืดพวกมันส่วนเกินมันออกนะครับนี่ครับเราก็สิได้นี่ครับมีเนื้อหลายๆนะครับอ่าเป็นเนื้อติดซี่โครงงามๆเลยนะครับต่อไปก็จะเป็นเครื่องตุ๋นที่เราต้องใส่นะครับอ่าก็จะมีเครื่องตุ๋นพะโล้นะครับอ่ากระเทียมรากผักชีพริกไทยเม็ดขาวดำนะครับเดี๋ยวจะนำไปโขลกนะครับผมตามด้วยสับปะรดนะครับอ่าเดี๋ยวจะบอกว่าใส่เห็ดหยังนะครับแล้วกับพริกแต่งสีนะครับเดี๋ยวจะนำไปซอยนะครับตามด้วยพระเอกของเราครับซอสหม่าล่านะครับผมมาครับลุยครับ หลังจากเราโขลกเครื่องเราเรียบร้อยแล้วเรากลับมาผัดกับน้ำมันนะครับผมอ่าให้มันหอมๆนะครับใส่เครื่องตุ๋นพะโล้หรือว่าเครื่องตุ๋นก๋วยเตี๋ยวนี่แหละครับอ่าใส่ไปครับแต่เราไม่ได้ใส่ผงพะโล้นะครับตามด้วยน้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวนะครับก็จะเคี่ยวให้สีมันออกจักหน่อยนะครับผมอ่าพอเคี่ยวเสียวแล้วเราก็เติมน้ำลงไปครับกามาให้น้ำมันท่วมกระดูกพอดีนะครับปริมาณนะครับผมอ่ากลับมาปรุงรสกันเลยครับใส่ผงปรุงรสไปนะครับแล้วก็ผงนัวนะครับตามด้วยน้ำปลานะครับ แล้วก็ซอสหอยนะครับตามด้วยซอสปรุงรสครับผมอ่าแล้วก็ ซีอิ๊วขาวครับอ่าใส่ไปตามด้วยนี่ครับซีอิ๊วซีอิ๊วดำหวานนะครับอ่าใส่ไปครับแล้วก็น้ำตาลอีกนิดหน่อยนะครับอ่าปรุงเบาๆครับเดี๋ยวเราต้องตุ๋นครับน้ำน้ำซุปมันเข้มข้นอยู่แล้วครับกันเราตุ๋นใส่เวลาตุ๋นไปนานๆนะครับอ่าผมก็จะใส่ซี่โครงไปบาดนี่ผมก็จะเพิ่มไฟประมาณสามร้อยองศาเลยครับมันเป็นสูตรกระทะไฟฟ้านะครับอ่า นี่ครับเดือดประมาณสิบห้านาทีนะครับผมก็จะมาช้อนพวกมันพวกหยังมันออกก่อนไปนะครับอ่าช้อนออกไปเลยครับผมแล้วผมก็จะปิดฝาตุ๋นอีกสักประมาณสิบห้านาทีครับละเอียดครับเมนูนี่ครับอ่าขั้นตอนหลายหน่อยหนึ่งนะครับเปิดฝาออกมาครับใส่สับปะรดลงไปนะครับนี่ก็ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับผมอ่า ให้มันเปื่อยครับให้เนื้อมันเปื่อยนะครับแล้วก็ได้กลิ่นหอมของสับปะรดก็ตามด้วยซอสหม่าล่านะครับตุ๋นบาดนี่ไฟอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับอ่านี่ครับ เปิดออกมาก็มาพลิกมากลับให้เนื้อมัน เปื่อยสุกเท่ากันนะครับอ่าผมก็จะปิดฝาตุ๋นไปครับให้มันถึงชั่วโมงหนึ่งพุ่นละครับอ่านี่ครับก็เคี่ยวไปเลยครับนี่สี่สิบห้านาทีนะครับเราก็มาเช็คความเปื่อยว่ามันได้ระดับใดนะครับมาซิมรสชาติว่าน้ำซุปมันเข้มหรือว่าเค็มมันยังแบบใดนะครับกันนัวพอดีครับผมปิดฝาตุ๋นไปครับนี่ครับขึ้นหนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะครับ ก็มาเช็คครับผมก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆครับสูตรดี ผมก็จะเติมน้ำครับผม ผมว่ามันแห้งไปก็จะตุ๋นอีกรอบนึงเพราะว่าน้ำซุปเฮาเข้มข้นอยู่เป็นหัวเชื้อนะครับผมก็จะเปิดไฟสามร้อยองศาครับปิดฝาตุ๋นอีกสิบห้านาทีครับ อ่ามาเช็คครับตักสับปะรดออกครับเดี๋ยวเนื้อเขาจะเปื่อยเกินไปนะครับซิมรสชาติเบิ่งกับตุ๋นไปอีกครับนี่ตุ๋นไปเรื่อยๆครับ ครึ่งชั่วโมงผ่านไปครับผมนี่ครับก็มากลับกลับให้เนื้อมันเปื่อยไปเท่าๆกันนะครับผมก็จะตุ๋นไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะครับหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบจังซี่ครับเปิดไปเปิดมานะครับมันปรับอุณหภูมิเลยนะครับหม้อกระทะไฟฟ้านะครับ นี่ครับ ครบแล้วครับนี่สองชั่วโมงนะครับอ่าใส่สับปะรดลงไปครับตามด้วยพริกนะครับผมที่เฮาซอยไว้นะครับแต่งสีให้น่ากินนะครับเสิร์ฟครับ นี่ สีสันน่ากินครับ หอมๆมันหอมแบบ เกินคำบรรยายอะครับ ต้องไปลองเฮ็ดกินเบิ่งครับ แนะนำเลยครับ นี่ครับใส่สับปะรดลงไป อ่าราดน้ำซอสเล็กน้อยหนึ่งครับอ่าแล้วก็ตามด้วยนี่ครับ แต่งสีด้วยพริกที่เขาซอยมานะครับ เราก็จะได้ซี่โครงเนื้อตุ๋นซอสหม่าล่านะครับ มาซิมเบิง
นี่ครับ ซี่โครงเนื้อตุ๋นหม่าล่า โอ้โห สุดยอด feel จะเหมือนกับค่ายอ่า มัสมั่นเลยนะ แต่ว่ามันแตกต่าง รสชาติสีกลมกล่อมตุ๋นแบบเป็นสองชั่วโมงนะครับ ดูครับความนุ่มความเปื่อย นี่เนื้อครับซี่โครงเนื้อนะครับหอมๆอื้อหือ ฉ่ำๆเข้มข้น ห้ามพลาดเลยเมนูเนี่ย ต้องไปจัด ดูที่ ดู อื้อหือ ไปลองกันครับ